สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีช่วงรอบเย็นนะคะ ยังนะคะ ยัง พี่ปียังไม่กลับนะคะ ยังอยู่อยู่นะคะ นี่เอาหมูอ้วนออกมาไว้ข้างนอกแล้วนะคะ เฮ้ย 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 มา มา พี่ปี มาหาผมเนี่ย ผมอุตส่าห์ขาดออกมาได้เนี่ย หลุดออกมานะคะ อ้วน อ้วน แม่แม่เผลอหันไปอีกที อ้วนไปอยู่กับแม่แป้งแล้วค่ะ เสียดายจับกล้องไม่ทัน โอ้ ไม่งั้นแม่แม่ได้ดูภาพเด็ดเลย อ้วนหลุดนะคะ ไปอยู่กับแม่แป้ง สงสัยอยากออกมาข้างนอกแล้ว สวัสดีค่ะพี่อารี สวัสดีตอนเย็นนะคะ อุ๊ย อุ๊ย เสียงพ่อเลินสตาร์ทรถพี่ 10 ล้านนะคะ สตาร์ทไว้พรุ่งนี้จะพาพี่เดือนไปตรวจสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะพี่ประกาย เฮ้ย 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 พ่อเลินจะไปไหนอะ พ่อเลินจะไปไหน คึกคัก คึกคัก อุ้ย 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 ด้าก็นอนเฝ้านะคะ ด้า ตอนนี้พ่อเสมเอาแม่ต่ายกลับบ้านอยู่นะคะ อยากเห็นไม่เห็นภาพหนูดาวกับแม่แป้งนานแล้ว <laughs> เตะตั้ม <laughs> เตะ เตะ <laughs> ว้า สั่งได้แท้ เตะอีกอะ สวัสดีค่ะป้าจี๊ดจ้า ทักทายกันตอนเย็นก็ได้ เฮ้ย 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 อะ เฮ้ย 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 โอ้โห เอื้อ <laughs> คึกมากค่ะ คึกมาก สวัสดีค่ะป้าต้อย เออ พ่อเลินสิถอยรถไปใส่อะ เออ นั่น ยิงไงง่อง เออ พุดอะ <laughs> รถบึ้น ตั้งปีกะเตะตั้มพุดอะ พุดอะ อะไร อะไร เฮ้ย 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 พ่อจะไปไหน ไม่เอา ผมไปด้วย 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 ดาวมา เออ เออ งอนพ่อแล้วนะคะ งอนพ่อแล้ว เออ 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 พี่ปีกับพ่อพี่ปี ตาเอ็นเจ้าได้มาแต่ใดมา สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง <laughs> สวัสดีค่ะพี่ปุ้ม สวัสดีรอบเย็นนะคะ เอื้อ เอื้อ เอาหมอบมา คลานมา จะไปไหน เออ ทหาร เฮ้ย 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 หลบได้ลักกี้เอ้ย หางชี้แล้ว อ้วนแว้นทั้งเช้าทั้งเย็นเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่อารี ยังไม่ได้สวัสดีกันเลยวันนี้จ้า สวัสดีค่ะ ถ้าปล่อยโซ่หนูดาวพี่ปีคงชวนกันวิ่งมันเลย เว้ย สงสัยน้องนี่สิวิ่งไปหาแม่แป้งพุ้นละเด้อค่ะนี่ เพราะว่าเมื่อกี้โซ่หลุดนะคะ ประตูคอกเปิด ดาวเดินออกไปหาแม่แป้งเองเลย ยังค่ะ พี่ปียังไม่กลับนะคะ พ่อเอาแม่ต่ายไปผูกอยู่นะคะ ยังไม่มา ตอนนี้ป้าดูไลฟ์สด แต่เม้นไม่ได้ เพราะอยู่ในงานบุญค่ะ โอ้ค่ะ ขอบคุณค่ะป้าต้อย ช่วยกันอุดหนุนผลไม้น้องๆกันนะคะ <laughs> จ้า สวัสดีค่ะคุณสุจิตรา สวัสดีพี่นวล สวัสดีตอนเย็นเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ แม่สมพนะ วันนี้เพิ่งดูค่ะ จ้าหนูปา สวัสดีค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดอีหยังล่ะนะ เตรียมตัว เอ้า เตรียมตัวจะไปไหน ห่วย ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ตอนเย็นตั้มโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห <laughs> เขาอยากเล่นสไลเดอร์หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้ายลักกี้ปาโท สวัสดีค่ะป้าอีด นั่งอยู่ไกลปานใดก็ตะดึกมาเนาะดินนี่เนาะสะแม่นแม่นแท้เด้อให้ฉันขอทะเบียนรถคันใหม่พ่อเลินหน่อยจ้า ทะเบียนรถคันใหม่บ่ทันได้เด้อค่ะ ได้ตาไอ้เลข หมายเลขกุญแจนะคะ 8866 ดูดูดูทำอะไร ทั้งท่าจะไปไหน หืม หืม บ่มีใครอุดหนุนผลไม้บ่จ้า <laughs> รอบเย็นบ่พี่นวลมานี่ มาโหลดกันนี่สองเชือกยังอยู่อยู่นี่บ่ทันได้ไปพูดอะพูดอะ เออเฮ้ย วันนี้ยังไม่ได้สักลายให้พี่ปีเลยนะคะ นั่นก็ฉลองกันคึกคืนมาก ป้านั่งหัวเราะคนเดียวพะนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออนอนถ่าก่อนว่าสันนั่นเออ เออ หลุดมานี่ก็โตไปโตมันเด้อเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหอ้วน อ้วนครับ เดี๋ยวพี่ปีอยากมาหาน้องนะคะ แต่มาไม่ถึง พ่อยังไม่มา พ่อเอาแม่ต่ายไปไว้อยู่ เออ เสกทรายให้พี่ปีแล้ว เรียกพี่ปีมา เออ เรียกพี่ปีมา เออ เออ อ่ะ จึ๊บ เออ โห นั่น <laughs> คักบ่บัดนี้พี่ปี จุบกันไปจุบกันมา หว่านทรายเสกใส่แล้ว อุ้ย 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 พู้นน่ะ นกได้บัดนี้ ไปลงกับนกได้บัดเนี่ย อะไรนะ มีหยัง <laughs> บ่กล้ามีดอกค่ะ เฮ้ย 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 มาดิ มาดิครับ ดาวอะ มาแม่พี่ปี มาแม่ เฮ้ย ดาวยังบ่อิ่มเลยนี่ ถ้าอิ่มจะไม่อย่างนี้นะคะ อ้วนนี่ ปุ่น ปุ่น กอบดินแล้ว พึบ หนึ่ง สอง หลบทันก็หลบเด้อ หนึ่ง สอง ตึ้ม <laughs> แค่นี้ไม่หัวแล้ว เมื่อเช้าจัดไปแล้วผลไม้นะ น้ำตาจิไหล <laughs> น้ำตาเป็นไรถึงน้ำตาจะไหลคะ หัวเราะบ่ หัวเราะจนน้ำตาจะไหลบ่ หัวเราะแม่แม่เต้นบ่ค่ะพี่หนึ่ง แม่จะเลี้ยงน้องดาวอีกค่ะ มาเลยค่ะพะนะ เฮ้ย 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 อ้าย หยุด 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 เออ ยอมรับตาเรื่องนี้ เจ้าพ่อคอนเทนต์พะนะ
บ่ ที่บ้านกบกันไหม
ขอบคุณค่ะ มาเป็นกำลังใจให้จ้าพะนะ ขอบคุณมากๆ นะคะ อุ้ย อุ้ย เล่นดินรอแล้ว เล่นดินรอแล้ว โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร แม่วอนไม่ทวงค่ะ แต่ว่าแม่วอนบอกว่าให้มาทุกวันนะ บืย <laughs> สำหรับพี่หนึ่ง แม่วอน พี่หนึ่ง อันพี่หนึ่งว่าลาวติดหนี้เจ้าอยู่ติ เออ ว่าแม่วอนว่า <laughs> ติดหนี้ไว้ไม่เป็นไร แต่มาให้ติดทุกวัน แม่นบ่ เห็นบ่ แม่วอนว่าแม่นพะนะ เออ แม่วอนบอกว่ามาติดทุกวันเลยนะ ขอบคุณค่ะ พี่นวล มาค่ะ มากดไลค์ให้แหน่เด้อ เข้ามาแล้วก็ได้ หมูดาวตกใจเลยแล้วพ่อเต้นน่ะ หมูดาวว่าพ่อเป็นอะไร ใช่พ่อเราหรือเปล่า ฮาจนท้องแข็ง <laughs> จ้า พี่รัฐ อดใจไม่ไหว ใช่ไหมคะ คุณหนึ่งคะนะ แม่พี่ปีเล่านิสัยแม่ต่ายให้ฟังหน่อยค่ะ แม่ต่ายก็ดีนะคะ ก็เหมือนพี่ปีนี่แหละค่ะ ตอนเด็กๆก็จังซี่ล่ะนี่ เดินบ่อยๆจังซี่ล่ะค่ะ พอเขาโตมาได้สัก 8 ปี นิสัยเขาก็เปลี่ยนนะคะ ก็เหมือนกับเด็กนี่แหละค่ะ โตมานิสัยก็เริ่มเปลี่ยน ความคิดเขาก็เปลี่ยนไปนะคะ พี่ปียังไม่กลับจ้า <laughs> เออ ดาวบอกพ่อเลินเป็นอะไร <laughs> ดาวจะวิ่งหนีเลย <laughs> ยังบ่เห็นเลยค่ะ พี่ประกาย สวัสดีนะคะ <laughs> ถูกต้องนะครับ พี่นวล โอ้ เดาเก่งอีหลีพี่นวลนี่ อุ้ย อุ้ย ทำอะไรอ้วน อ้วนจะเอาอะไร โอ้ หนองคายฟ้ามืดมาอีกแล้ว อยู่นี่นะคะ ตอนแรกก็ฟ้ามืดนะคะ พอเจอพ่อพ่อแม่แม่เต้นหน่อย ฟ้าหายเลย ฟ้าหายมืดเลย ฟ้าสางทันทีเลย <laughs> สงสัยฝนกลัว <laughs> หนีเลย <laughs> หัวเราะพ่ออู๊ดใส่ชุดจัดเต็มมาก <laughs> มันตาปีกเลยนะ ตื่นมาเปิดเจอพ่อเลินป้าคือไส้เดือนถืกเสียม <laughs> อิ๊ว ยอดเลยค่ะ มอบความสุข เก่งทั้งพ่อควานแม่ควานและเด็กๆ ขอบคุณค่ะ คุณพี่อิงดาว สวัสดีค่ะ พี่อะไรเนาะนี่ <laughs> อ้วนขอฝน สวัสดีค่ะพี่พิมพ์ ก่อนปิดเรียนสนุกมาก กำหนักนะ อากาศร้อนดิ้นกันจนว่า แม่น โอ้ย ฮ้อนแฮง แฮงตะฮ้อน แฮงตะฮ้อนตื่มกว่าเก่า พี่นวลเอ้ย ชุดตะเลินแบบทำไปได้ปะนะ <laughs> แม่ต่ายกับพี่ปีเหมือนกัน ใช่ ใช่ค่ะ ใจดี เข้าได้กับทุกเชือกนะคะ พี่ปีก็นิสัยเหมือนแม่ค่ะ เข้าได้กับทุกเชือก ใครจับก็ได้ แต่เขาจะชอบดม หอมแก้ม ดมกลิ่นดูก่อนนะคะ ไม่อยู่เป็นเพื่อนป่านนี้หนูดาวตกมันแล้วอะ ยกให้บ้านพ่อศิลป์แม่สม ขอบคุณค่ะ คุณพี่รุ่งอรุณ มีครบทุกรส <laughs> แป้งกักกัก <laughs> มวยซุ่มเนาะพี่หนึ่ง มาเห็นแม่ไพดิ แม่ไพลาวก็เป็นมวยซุ่มคือกันได้ นานๆ จะได้ผ่อนคลายนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง บ่แล้งกะท่วมคักๆ ล่ะค่ะนี่เด้อพี่หนึ่งเอ้ย อาทิตย์หน้าเอาแบบนี้ โอ้ อีกเด้อ สนุก เดี๋ยวเตรียมติ๊บพะนะ แต่ FC ก็สุดยอดนะคะ ใช่ค่ะ FC วันนี้สุดยอดมากค่ะ เด็กๆ ได้เลิกเรียนแต่หัววันนะคะ เออ พี่ปีเด้จ้า สวยๆ
จ้างานเป็นหยัง โอ้ จะจ้า
<laughs> หิวเนาะ <laughs> แก๊งมุนอุ้ยปุ้ยพะนา ทั้งพ่อทั้งลูกพะนา พี่ปีอยู่เฉยๆ ที่มาสาย ใช่ค่ะ กลับกันหมดแล้ว เหลืออยู่สองเชือกนี่แหละค่ะพี่ลี่ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเย็นจ้า
ครับไหม เอาอีกบ่นี่ เอาอีกบ่
พุ่นเก็บตะกร้าให้พี่ปีนะเด้อ
ไผบอก
ตะกร้า ตะกร้าพี่ปีหมดเหรอ
มาเก็บมา เอามา
เอาให้พี่ปีเก็บให้เบิ่ง เก็บพี่ปีเก็บ เก็บตะกร้าให้แม่ก่อนเร็ว เก็บ เก็บ เออ เก็บตะกร้าให้แม่วอนก่อน เออ เก่ง เก่ง เก่ง
สาวเสียงหวาน
แล้วยัง
บ่เหลือทั้งฝุ่นเดี๋ยวแป๊บนึง
เพิ่นเฮ็ดหยังนั่นเพิ่นล้างรถ
เพิ่นล้างหน้ารถมีแต่ฝุ่น
โอ้ พอเลื่อนเพิ่นล้างที่10 ล้าน มื้ออื่นเพิ่นสิเข็นลูกชายใหญ่เพิ่นไป
ตรวจ
ตรวจสุขภาพ พอเสมเพิ่นบ่เมื่อยดอกพี่นวล ได้เวลาเดินแล้วว่าสันว่า ด่าพี่ปีบ่ไปกับบ่ไปเด้อค่ะด่านี่ที่ต่างชาติถามว่าหนูดาวอยู่ไหน นี่ค่ะหนูดาว หนูดาวอยู่บ้านตะกลางนะคะ <laughs> นี่แหละนี่
ย่างพ่อเสียมได้นี่
คนรอ
เอาย่างไปละวะนี่ย่างไป
บ่นะเฮาบ่ได้พายมานะยาม สมกินกล้วยย่างคอหมูย่างต้มแซ่บกระดูกกันมาเร็วเว้ยยังเป็นตาแสบแถบพี่ลี่น้ำลายไหล อยากหิวหิว ทางนี้ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรเลยเย็นนี้ สวัสดีค่ะพี่แขก ยังค่ะยังไม่กลับค่ะนี่พ่อเพิ่งมาค่ะ พ่อเอาแม่ต่ายไปบ้านก่อน ปล่อยมาหาน้องเนี่ยอยากมาหาน้องใจสิขาดลง ให้มันเล่นน้ำกันแน่ก่อนสิกลับบ้านพอนอนหลับแน่ฮะ กะอันนี้เลยวะกะปล่อยเลยวะปล่อยมาเล่นน้ำกันเลย นั่น กินค่ะพี่ลีกิน พี่อยู่นั้นผลไม้เร็วยังเหลือเยอะ เอาพี่ลี่กับพี่นวลนี่เอามาเหมาปุระตะกร้านี่มาเอาพี่ลี่เสียวแตงหรือว่าพี่นวลเสียวแตงนี่มามาโหลดนี่มามา กลับแล้วค่ะพี่ดิวกลับตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เหลือเยอะได้เนี่ย เนี่ย นี่มันเผาเหลืออีกหลังบ้านมาตั้นได้ล่าง ผูกพี่ปีไว้ที่นี่แหละค่ะแม่สมพะนะสิได้นอนบ่นอโอ้ยเห็นแล้วเป็นลม <laughs> อย่าเฝ้าเป็น <laughs> เป็นลมลูกๆสิได้กินบ่ไลฟ์สดให้ดูมั่งดิคะอ๋อเดี๋ยวมือแรงให้พ่อเลิ่นจัดให้ เอาแตงไปผัดใส่ไก่ <laughs> พี่แขกเด้พี่แขกเอาอันนี้บ่นี่มันแก้วนี่ มันแก้วไปอีหยังเกาะ พัดนะ เหลือตั้งบักหลายเหลือหลายค่ะเหลือหลายค่ะพี่หนึ่ง เก็บตะกร้าแน่พ่อเต็ม หมดล่ะพุ่น ปล่อยให้พี่มาหาน้องเลยนะคะ
เก็บมาเลยเก็บตะกร้ามาเลย เก็บมาครับเก็บมา เก็บตะกร้ามาเลย
เอาเก็บบ่อ่ะเดี๋ยวจะไปผัดให้กินแม่สมจ้ามามาพี่แขกหนูรออยู่
เก็บมาอีก
อย่าตัวกันเด้อ
เก็บมาเก็บมา
พี่แขกเพิ่นเอาไปสิมาผัด นี่ให้กินมัน
เก่งเก่งเก่ง
พุ่นบัดเขาปล่อยมาหาน้องเดี๋ยวไปเฟียต้นไม้อยู่ได้ขั้น <laughs> ค่ะคงจะห่วงหน้าดูเลยพี่ปีถ้ามีน้องนี่ นกมาส่องกระจก มันตะเภา เท่าใดบอกมาเบย แม่บ้านมันตะเภาเหลือตำหนิเท่าใดทายเห็นกล้วยกับแตงบักหลายบ่เอาพะนาเป็นลมแป๊บพะนาทายเห็นมันตะเภาเพิ่นถามว่าเท่าใดเพิ่นว่า
ไผ
พี่นวล <laughs> ไม่ได้เอาแว่นตามามองไม่ค่อยเห็นเลยไม่รู้พิมพ์ผิดหรือเปล่า <laughs> ถืออยู่ค่ะ พี่ลีบอกว่าเย็นนี้ไลฟ์สดให้ดูหน่อยตอนกินข้าวอ่ะอยากเห็นน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไม่ใช่ โอ้นึกว่า FC หลงมายามแลง
พี่ลาไปเอาผ้าปกอันพัดลมไว้ที่ปกพัดลมอยู่นั่นให้พ่อได้เร็วพัดลมอยู่ในห้องเอาให้พ่อไปคลุมหน้ารถฝุ่นมันเข้า
ว่าไงพี่ปีว่าไง เดี๋ยวพ่อเสมจะไลฟ์ต่อนะคะเดี๋ยวแม่สมขออนุญาต ไปซื้อกับข้าวก่อนพี่ได้ไปกินด้วยพะนะแม่นบ่
ไผ
พี่ลีเพิ่นสิได้มากินข้าวพร้อมพะนะมื้อแลง <laughs>
มาวะ
จ้าพ่อเสมมาแล้วค่ะ พ่อเสมปล่อยพี่ปีมาหาน้องแล้ว แล้วยัง
หืม
แล้วติ หากับข้าวมันสิค่ำ
เหลืออยู่หม้องเดี๋ยวนั่ง
ตอนนี้พี่ซื้อกับข้าวอยู่ค่ะ
ผู้ใด
พี่ลี่ ถิ่มมาทางนี้แน่เด้อ พี่ลี่ เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วพุ่นดาวเรียกเอาพี่มาเร็วเร็วเร็ว สวัสดีค่ะพี่โอน มาค่ะมาเบิ่งรอบเย็นก็ได้ มาแล้ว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  หลอกให้น้องไปแต่น้องไม่ไปนะคะ กลับมาหาน้องอย่างเหมือนเดิม โอ้โหตดใส่ซะเนาะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นานเริ่มสิสักไล่ให้พี่แล้วได้บัดนี้นาน งวดนี้สิได้ตัวใดน้อบัดนี้น้อพุ่น ได้ตัวใดน้อเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดักแล้วดักแล้ว ดาวดักพี่ปีไว้แล้ว ได้แล้วไล่หนึ่งพุ่นแน่นอนพุ่น <laughs> ดูแต่เด็กๆเพิ่งได้ทำงานบ้านเสร็จค่ะค่ะพี่อ้วน ขอบคุณค่ะ เบิ่ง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 พ่อเรียกคุณแม่ ปีพุ่นพุ่นพ่อเสมเอิ้นไปพุ่นน่ะ ถอยไปหาพ่อเร็ว ไป เห็นบ่นั่นเขายกมือใส่หลังแล้วนั่น ตดใส่จะบาทแน่ปี ปีตดใส่จะบาทแน่ปี <laughs>
มาดิมา
สร้างกันหนวกคือคนนั่นละ
มา
พ่อเป็นจังไดลูกก็เป็นจังซั่นละแม่เนาะพี่ปีเนาะ พ่อเรียกไม่ยอมไปนะคะ <laughs> เรียกเด็ดๆนะพ่อนะ ไปแล้วผุ่นพ่อจับผูกแล้วบ่ได้บ่ได้
เมื่อยยัง โอ้ยไม่เมื่อยหรอก
ดาวกัดดากพี่ปีปะนะ <laughs> ไอ้
เฮ็ดมาเฮ็ดงานมันก็เมื่อยแล้วเนาะ
ได้ยิน จะสักให้พี่ปีอีกแล้วค่ะนี่ ดาวช่างสักนะคะดาวเป็นช่างสักนะคะ ใครอยากได้ลายไหนบอกมาดาวจัดให
ไปจะบุญได้คือจังไปจะบุญ้แท้หรอ ซื้อเลขที่อู้ไปจะบุญสาธุ
เฮ้ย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 
เอออะไร
มัน แจ้งออกเหมือนราคาพี่นวลหรือย่านว่ามันจะมาตอนเย็นอีกเด้อนี่เด้อ วันก่อนดาวให้เลขหนึ่งตัวเดียว <laughs> เลขเด็ดหลังพี่ปีจะออกมาตัวไหนเนาะ
ฮะ
พ่อเสมผูกไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ มาถึงกับมาแต่ถึงตะมือค่ะ กัดตูดแล้วค่ะนี่ 886699 <laughs> ซื้อเลขซื้อตัวนี้ละกลับน้ำเด้อพี่นวลเอ้ย 886699นี่ให้กลับน้ำเด้อ ซื้อไม่กลับตับแตกตายนะเขาว่า
มองแม่ขวดไปไหนก็เก็บไป
อู้ล่มล่มล่มค่ะล่ม ลมมา แม่คงจะ ป่วน ป้วนเปี้ยนอยู่ที่บ้านหนูดาวอีกแหละ <laughs> ฝนมาตกอยู่ชัยภูมิหมดแล้วพุ่นนะ ไปได้มาแตาใสอีกพี่ลี่ พวนเล่นขี้ดินไงทวนไงทวน 18ยังไม่ออกนะ อย่าลืมพะนะ โอ้ ต้องตัด เดี๋ยวเราติดตามต่อที่ช่องพังปีใหม่ Channel นะคะ เดี๋ยวแม่จะไป ซื้อกับข้าวก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะ1แชร์1ไลค์ คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะแม่สมบอก ดาวขอฝนเนเด้อจะได้หายร้อนจ้าอ่ะดาวดาวดาวพี่พี่ ครับผม ครับก่อนครับ รอรอ รอรอ กล้วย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  <laughs> เอา ตกเฉย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ไปตามต่อที่ช่องพังปีใหม่ Channel นะคะ